สวัสดีครับ วันนี้รายการหมอโซเชียลมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟังถึงกลไกการออกฤทธิ์รักษาโรคของ mesenchymal stem cell นะครับ โดยจะยกตัวอย่างของโรคข้อเข่าเสื่อมเป็นต้นแบบให้ฟังกันนะครับ เรามาเริ่มที่กลไกการเกิดพยาธิสภาพของโรคกันนะครับ รูปนี้แสดงส่วนประกอบของข้อเข่านะครับ มีส่วนเยื่อหุ้มข้ออยู่รอบนอกที่แสดงเป็นสีชมพูนะครับ มีกระดูกเป็นส่วนสีครีม และกระดูกอ่อนสีฟ้าซึ่งเป็นส่วนหุ้มรอบนอกผิวข้อที่มีกระดูกอยู่ภายในนะครับ โดยมีน้ำไขข้อคั่นอยู่ระหว่างเยื่อหุ้มผิวข้อและกระดูกอ่อน การบาดเจ็บของผิวกระดูกอ่อนนี่เองที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อมตามมาครับ รูปนี้แสดงถึงกลไกการเกิดพยาธิสภาพของโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ ตำแหน่งที่ 1 แสดงถึงการสลายของผิวกระดูกอ่อนทำให้เกิดสารประกอบเล็กๆ ออกมาที่น้ำไขข้อเรียกว่า Damage Associated Molecule Pattern หรือ DAMPs นะครับ ซึ่งจะไปกระตุ้นกระบวนการอักเสบของเยื่อหุ้มผิวข้อ โดยผ่านการกระตุ้นของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันครับ ในขั้นตอนที่ 2 นี้การกระตุ้นการอักเสบนั้นจะทำให้เกิดการปล่อยสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นไซโตไคน์ คีโมไคน์หรือ lipid mediator จากเซลล์แมคโครฟาจและไฟโบรบลาสต์ครับ ในขั้นตอนที่ 3 นั้นการอักเสบจะเหนี่ยวนำให้เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่เข้ามาที่เยื่อหุ้มผิวข้อ ซึ่งจะเหนี่ยวนำให้เซลล์ระบบภูมิคุ้มกันเข้ามาเพิ่มเติมในเยื่อหุ้มผิวข้อครับ ในขั้นตอนที่ 4 สารกระตุ้นการอักเสบนั้นเคลื่อนย้ายเข้ามาในน้ำไขข้อนะครับ และกระตุ้นให้เซลล์กระดูกอ่อนที่มีลักษณะเป็นเซลล์สีฟ้าคล้ายดวงตาในรูปนะครับ ผลิตสารที่ชื่อว่า metalloproteinase หรือ MMP ครับ ขั้นตอนที่ 5 หรือขั้นตอนสุดท้ายสาร MMP นี้เองที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการทำลายกระดูกอ่อนต่อเนื่องและทำให้เกิดวงจรความเสียหาย เกิดโรคข้อเข่าเสื่อมตามมาครับ รูปนี้แสดงตัวอย่างของสารกลุ่ม DAMPs หรือ Damage Associated Molecule Pattern ซึ่งมีหลากหลายชนิด หลากหลายที่มาจากการกระตุ้นผ่านเซลล์ภูมิคุ้มกันหลากหลายชนิดเช่นกัน ซึ่งจะไม่พูดลงรายละเอียดในที่นี้นะครับ หากใครสนใจสามารถไปอ่านเพิ่มได้ที่วารสารที่อ้างอิงข้างล่างนะครับ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเข้าใจภาพรวมของกระบวนการการเกิดพยาธิสภาพของโรคข้อเข่าเสื่อมว่ามีความซับซ้อนเพียงใด และกลไกผ่านทางเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันหลากหลายชนิด รวมถึงสารออกฤทธิ์หลายชนิดเช่นกันทำให้ปัจจุบันเรายังไม่มียาที่จำเพาะที่ใช้รักษาโรคข้อเข่าเสื่อมให้ดีขึ้นได้ครับ เรามาต่อที่ข้อมูลงานวิจัยถึงกลไกการออกฤทธิ์ของ mesenchymal stem cell ในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมกันครับ แม้ในปัจจุบันยังไม่ทราบกลไกทั้งหมดของการออกฤทธิ์ของ mesenchymal stem cell แต่ผลการศึกษาวิจัยที่ผ่านมาก็ช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า mesenchymal stem cell นั้นออกฤทธิ์ช่วยในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมอย่างไรบ้างครับ รูปนี้รวบรวมหลักฐานข้อมูลการรักษาโรคของ mesenchymal stem cell ครับ ทั้งผลที่ได้จากการวัดค่าต่างๆ ในช่องสีเทาอ่อน หลักฐานจากการศึกษาวิจัยในคนในช่องสีเขียวอ่อน และหลักฐานที่ได้จากสัตว์ทดลองในช่องสีเหลืองอ่อนนะครับ กลไกการออกฤทธิ์แรกที่สำคัญที่สุดคือฤทธิ์ในการปรับลดการอักเสบและปรับการทำงานของเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน เนื่องจากพยาธิสภาพสำคัญเกิดจากการกระตุ้นการอักเสบผ่านทางเซลล์แมคโครฟาจและไฟโบรบลาสต์ครับ และเหนี่ยวนำให้เกิดเส้นเลือดใหม่และกระบวนการอักเสบต่อเนื่องเป็นวงจรที่ทำให้เกิดพยาธิสภาพของโรคครับ ข้อมูลงานวิจัยการตรวจน้ำไขข้อพบว่าการให้ mesenchymal stem cell นั้นมีการลดลงของสารอะดิโปเนกตินและอินเตอร์ลูคิน 12 ซึ่งเป็นตัวการกระตุ้นการอักเสบ รวมถึงการลดลงของเซลล์แมคโครฟาจที่ก่อการอักเสบภายหลังการให้ mesenchymal stem cell ฉีดเข้าข้อเข่าครับกราฟทางขวามือ ทั้ง 3 กราฟแสดงให้เห็นถึงการเปรียบเทียบของระดับสารที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน คือ adiponectin และ interleukin 12 รวมถึงระดับของเซลล์ macrophage ที่กราฟล่างสุดนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบที่ 3 เดือนภายหลังการให้ mesenchymal stem cell นั้นมีระดับของสารและเซลล์เหล่านี้ลดลงเมื่อเทียบกับก่อนรักษา การตรวจน้ำไขข้อพบว่ามีการลดลงของสารกระตุ้นการอักเสบที่สำคัญ คือ tumor necrosis factor alpha และ interleukin 6 กราฟแท่งทางขวามือแสดงถึงระดับของสารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน tumor necrosis factor alpha และ interleukin 6 ที่มีระดับลดลงภายหลังการรักษา โดยการให้ mesenchymal stem cell ในรูปกราฟแท่งเป็นสีเข้มนะครับ เทียบกับกลุ่มควบคุมที่เป็นกราฟสีเทาอ่อน จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่ได้รับ mesenchymal stem cell นั้นมีระดับของสารเหล่านี้ลดลงครับ นอกจากนี้การตรวจเลือดยังพบว่าระดับของสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่สำคัญคือ interleukin 6 ลดลง และมีการเพิ่มขึ้นของสารยับยั้งกระบวนการอักเสบคือ interleukin 10 ทั้งหมดนี้แสดงถึงผลการรักษาของ mesenchymal stem cell ในการฉีดเข้าข้อที่มีผลลดกระบวนการอักเสบของร่างกายโดยรวมด้วยครับ กราฟแท่งด้านบนนั้นแสดงถึงระดับของ interleukin 6 ซึ่งเป็นสารกระตุ้นการอักเสบที่ลดลงอย่างต่อเนื่องภายหลังการให้ mesenchymal stem cell เข้าข้อนะครับ ส่วนการเจาะระดับเลือดพบว่าระดับ interleukin 10 ในเลือดนั้นสูงขึ้น ซึ่งเป็นสารที่ต้านการอักเสบของร่างกายครับ กลับมาติดตามกันต่อถึงกลไกการรักษาโรคของ mesenchymal stem cell นะครับสำหรับผลต่อการเปลี่ยนแปลงกระดูกอ่อนหุ้มข้อเข่านั้น พบว่า mesenchymal stem cell นั้นมีฤทธิ์ในการซ่อมแซมกระดูกอ่อนและป้องกันการทำลายกระดูกอ่อนครับ โดยผลการศึกษาจำนวนมากให้ผลไปในทิศทางเดียวกันว่า mesenchymal stem cell นั้นสามารถที่จะลดพื้นที่ความเสียหายของผิวกระดูกอ่อนในโรคข้อเข่าเสื่อมได้ และปริมาตรของกระดูกอ่อนโดยรวมเพิ่มขึ้น จากกราฟ 2 รูปบนแสดงขนาดของผิวกระดูกอ่อนที่เสียหายของกระดูกขาท่อนบน femur และกระดูกขาท่อนล่าง tibia พบว่าในกลุ่มที่ได้ mesenchymal stem cell ในขนาดสูง เส้นสีเขียวนั้น มีพื้นที่ความเสียหายของกระดูกอ่อนลดลงชัดเจนเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้ mesenchymal stem cell ในระดับปานกลางและในระดับต่ำซึ่งแทนด้วยเส้นสีแดงและน้ำเงินตามลำดับครับและรูปกราฟ 2 รูปล่างนั้นแสดงถึงปริมาณของกระดูกอ่อนที่เพิ่มขึ้นในทุกกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์ในระยะเวลา 6 เดือนที่ทำการศึกษาวิจัยครับ รูปนี้แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของกระดูกอ่อนที่มีปริมาตรเพิ่มขึ้นในกลุ่มที่ได้รับ mesenchymal stem cell เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับสารหล่อลื่น hyaluronic acid ที่ 6 เดือนและ 12 เดือน หลังการรักษาฉีดสเต็มเซลล์หรือสารหล่อลื่นเข้าข้อเข่าที่เสื่อมครับการศึกษาโดยการส่องกล้องและตัดเอาชิ้นเนื้อขนาดเล็กของผิวข้อเข่ามาย้อมสีเพื่อศึกษานั้น พบว่ามีการฟื้นฟูสภาพความเสียหายของผิวกระดูกอ่อนจากความรุนแรงเกรด 3 ที่เป็นสีเขียวเปลี่ยนไปเป็นความรุนแรงเกรด 1 ที่เป็นสีฟ้าที่ระยะเวลา 6 เดือนภายหลังการรักษาครับ รูปทางซ้ายมือคือการเปรียบเทียบรูปจากการส่องกล้องเข้าไปดูผิวกระดูกอ่อนที่ข้อเข่าเสื่อมนะครับหลังการรักษาด้วย mesenchymal stem cell ทางช่องขวาเทียบกับทางช่องซ้ายก่อนรักษา จะพบว่ามีผิวกระดูกอ่อนสีขาวเข้ามาปกคลุมเต็มพื้นที่ผิวเยื่อหุ้มข้อ ภายหลังการให้สเต็มเซลล์ที่ 6 เดือนครับสำหรับข้อมูลการศึกษาวิจัยในสัตว์ทดลองนั้น มีข้อมูลที่สำคัญมาจากในหนู และในม้าที่นำมาศึกษาวิจัยเรื่องข้อเข่าเสื่อมครับ โดยพบว่าน้ำเพาะเลี้ยงที่ได้จากเซลล์แมคโครฟาจที่เก็บจากข้อเข่าเสื่อมของผู้ป่วย มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเปลี่ยนแปลงของ mesenchymal stem cell ให้เป็นเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนในหลอดทดลอง แสดงถึงผลการอักเสบของข้อเข่าเสื่อมที่ยับยั้งการรักษาข้อเข่าเสื่อมในร่างกาย การศึกษาในม้าและในแกะพบว่าการฉีด mesenchymal stem cell เข้าในข้อเข่าที่เสื่อมนั้น mesenchymal stem cell จะอยู่ภายในข้อเข่าเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 8-14 สัปดาห์ตามระยะเวลาที่ติดตามการศึกษาวิจัยครับ โดยเมื่อศึกษาการเคลื่อนที่ของ mesenchymal stem cell นั้นพบว่า mesenchymal stem cell จะเคลื่อนที่ไปที่เยื่อหุ้มผิวข้อไม่ใช่ที่กระดูกอ่อน อันเป็นการสนับสนุนข้อมูลว่าฤทธิ์ในการรักษาของ mesenchymal stem cell นั้นคือฤทธิ์การลดอักเสบเกิดขึ้นที่เยื่อหุ้มผิวข้อ ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในการออกฤทธิ์รักษาโรคข้อเข่าเสื่อมครับ ข้อมูลการศึกษาในหนูพบว่า mesenchymal stem cell ปรับเปลี่ยนสัญญาณการอักเสบภายในข้อเข่า โดยการปล่อยสารที่เรียกว่า paracrine factor และปล่อยสารที่มาจากภายในเซลล์ของสเต็มเซลล์เอง ที่เรียกว่า extracellular vesicle ผ่านกลไกการจับกินเซลล์ที่ตายแล้วของเซลล์แมคโครฟาจผลการศึกษาในม้าพบว่าการฉีด mesenchymal stem cell ที่เพาะเลี้ยงจากม้าตัวอื่นมาฉีดเข้าข้อเสื่อมของม้าอีกตัวหนึ่งทำให้เกิดภูมิต้านทานที่เรียกว่า allo antibody ขึ้น โดยปริมาณของแอนติบอดีนี้จะมีปริมาณลดลงเมื่อเราให้ mesenchymal stem cell ที่มีความเข้ากันได้ของเนื้อเยื่อเพียงครึ่งหนึ่งในภาวะที่มีการเหนี่ยวนำการอักเสบของ mesenchymal stem cell ก่อนฉีดเข้าข้อเข่า เทียบกับปริมาณที่ได้จากการฉีด mesenchymal stem cell ซ้ำครั้งที่ 2 ซึ่งมาจากม้าที่ไม่มีเนื้อเยื่อเข้ากันได้เลย ในขณะที่การให้ mesenchymal stem cell ของม้าตัวเดียวกัน ซึ่งเนื้อเยื่อเข้ากันได้ 100%นั้น พบว่าไม่มีการเกิดภูมิต้านทานใดๆเลย อย่างไรก็ตามยังไม่มีการศึกษาเรื่องนี้ในคนว่าการฉีด mesenchymal stem cell ในข้อเข่านั้น ส่งผลให้เกิด alloantibody มากน้อยเพียงใด ทั้งนี้การศึกษาในผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดเส้นเอ็นไขว้ข้อเข่าด้านหน้า โดยการใช้ mesenchymal stem cell ร่วมด้วยนั้น พบว่ากรณีที่ใช้ mesenchymal stem cell จากผู้บริจาคนั้น จะพบมี alloantibody ที่ตำแหน่งของเส้นเอ็นที่ไม่ได้รับการผ่าตัด แต่ผลลัพธ์ในการรักษาก็ยังคงให้ฤทธิ์ที่ดีอยู่ครับ โดยสรุปจะเห็นได้ว่ากลไกการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมนั้นมีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก การรักษาข้อเข่าเสื่อมด้วย mesenchymal stem cell ทั้งในสัตว์ทดลองและในคน พบว่าข้อมูลกลไกการออกฤทธิ์รักษานั้นมีมากมายหลากหลายกลไก แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่ทราบกลไกทั้งหมด ทั้งนี้หากในอนาคตเราทราบถึงกลไกที่สำคัญในการออกฤทธิ์ของ mesenchymal stem cell ในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมมากขึ้น ว่ามีอะไรบ้าง ก็อาจจะช่วยให้เราสามารถคัดเลือกคุณสมบัติที่สำคัญของ mesenchymal stem cell ที่จะใช้รักษาโรคข้อเข่าเสื่อมเพื่อให้ผลการรักษาได้ผลสูงสุดสำหรับโรคอื่นๆ ก็มีข้อมูลมากมายถึงกลไกการออกฤทธิ์รักษาโรคของ mesenchymal stem cell ไม่ได้แตกต่างจากข้อเข่าเสื่อมครับสำหรับคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญที่สนใจจะศึกษาเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเหล่านี้ได้ไม่ยากครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน หรือกลุ่มโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นต้นครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างที่หยิบยกขึ้นมาให้ผู้สนใจ ได้ทราบที่มาที่ไปของกลไกการรักษาโรคของ mesenchymal stem cell ว่ามีข้อมูลเป็นอย่างไรบ้าง ข้อมูลเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการรักษาว่าสอดคล้องกันในแง่ของกลไกการรักษาโรค แต่ก็ยังมีข้อมูลอีกมากมายที่รอการค้นพบนะครับ ทั้งนี้ผลการศึกษาวิจัยในคน โดยการใช้ mesenchymal stem cell นั้นจะทำไม่ได้เลย หากเราขาดข้อมูลที่สำคัญในเบื้องต้น จากการศึกษาวิจัยในหลอดทดลองหรือในสัตว์ทดลอง ว่าได้ผลและปลอดภัย ก่อนที่จะนำมาศึกษาวิจัยในคนครับ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ